เสิร์ฟครับ ซึกาสะ นาคากาวะนะครับ บอลแรกสวย เจินที่ทันทุยโหนตีอย่างติดซึกาสะ โคจิมะยกให้ดรูยังอยู่ ฟรีบอลมาดูยกโด่งๆคิโนเอะอัดลงไป 21-20 ครับ NEC พลิกขึ้นนำ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งครับซึกาสะ บอลแรกนี่บรรจงเลยครับดึงตัวตีเข้าในแล้วก็ได้ผลครับระเบิดบล็อกออกไป
PFU ブルーキャッツ8番に代わって1番宮地が入ります。
อ้าวกลับมานำอีกครั้งครับ PFU 22-21ต้องเน้นบอลเสิร์ฟครับชิมะ โอ้เสิร์ฟดีครับ อาจจะพอรับห่างนิดนึงฟุริยะยิงไปหลังแล้วออกครับอ้าว ไม่แน่ครับแบบนี้ 23-21 มีเสียเซตได้เหมือนกันนะครับ บอลแรกยังรับได้ครับ แต้มสำคัญฟุริยะฉีกมาไม่ได้ด้วยครับติด แล้วโดนโต้กลับเป็นเจนที่ทันทุยครับอัดลงไป โอ้กลายเป็นแต้มชุดครับของ PFU นี่สาอกสาใจกันใหญ่ครับทีมงาน3 set point ครับกำลังจะไล่ขึ้นมาครับ PFU เสิร์ฟอีกครั้งครับชิมะ บอลแรกห่างนิดนึงดรูยอมไหมตีไปติดบล็อกแล้วเรียบร้อยครับโอ้ กลายว่าหลังจากที่ขึ้น21แล้วโดนไป 4-5 แต้มติดๆเลยครับ กลายเป็น PFU พลิกเอาชนะ NEC คืนได้ในเซตนี้ 25-21 คะแนนนะครับ
第3
ไล่ขึ้นมา